วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขโน้ตบุ๊ก Dell เปิดไม่ติด หลังจากที่ผมลอง test ดูแล้วเนี่ยสาเหตุน่าจะมาจากตัวสวิตช์ มันกดไม่โดนตัวสวิตช์ที่เคสที่เป็นพลาสติกนะครับ มันกดไม่โดนตัวสวิตช์ข้างในทำให้ไม่สามารถเปิดเครื่องได้ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดฝาหลังนะครับ โอเค เมื่อเราเปิดเคสฝาหลังออกแล้วจะเจอกับตัวสวิตช์นะครับ อยู่ตรงนี้เลยจะมีน็อตหนึ่งตัว จะทำการลองเปิดเครื่องโดยกดที่ตัว สวิตช์เลย นะโดยไม่ได้ผ่านปุ่ม ด้านหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเปิดได้ปกติ ก็น่าจะเป็นที่ตัวสวิตช์พลาสติก ตัวนี้ฮะที่มันกดแล้วไม่โดน ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับ ตรงขาจอทั้งสองฝั่ง ถ้าเราเปิดเครื่องแรงเกินไปหรือว่าไม่ระวังเนี่ยมันอาจจะทำให้น็อตตัวยึดตรงขาจอมันหักได้ โอเค หลังจากที่ผมได้ทำการ แก้ไข modify ตัวสวิตช์ใหม่ เรามาลองเทสกันว่าตัวตอนนี้เครื่องเปิดได้ปกติหรือเปล่า อ่า ติดปกตินะครับ อ่า ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขซ่อมแซมเบื้องต้นสำหรับโน้ตบุ๊ก Dell โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
คุณเรียกหา ไพรัชคอมพิวเตอร์